นะฮะ
ไปไหนไปไหน
ไปไหนทุกคน จะไปไหน
โอ้ย
บ้าบอ
คุณให้เรามาเล่นเกมกับใครวะเนี่ย
เริ่ม
อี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 
จีนี่จ๋ามา
อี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 
1 2 3 4 5 I love you
โอเค มา
อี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 
พิงถูกต้องมาไหวมา
จริงเหรอ
เออ
อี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  Loving you too much
เฮ้ย
so much too much so much
อาถูมัดมา
อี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 จ้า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 พี่ไอซ์อยู่
พอใจง่ายถูกต้อง
อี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 
สองใจ
สองใจ
หนุ่มจริงขนาดอียังร้องเป็นเพลงขนาดนี้
อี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 
จะไปเชลตี
เชลตีไหวมา
ไม่รู้จะเปลี่ยนค่ะข้าม อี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 
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
ไม่รู้จักอะ
ท่าด้วยท่าด้วย
อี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 
รักแท้ยังไง
รักแท้ยังไงมา
อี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 
เล่นของสูงได้อาจจะได้นะกรรมการให้เราไม่รู้นะฮะ
ไปไหนไปไหน
ไปไหนทุกคน จะไปไหน
โอ้ย
บ้าบอ
คุณให้เรามาเล่นเกมกับใครวะเนี่ย
อันนี้ก่อน
ตอบได้ทุกเพลงเลย
เอ้าก็
เชิญกลับมาเถอะ
ไม่นึกถึงสมองพวกเราเลย
ใครจะไปอยู่ให้เขินละพ่อ
อะไรก็ตอบได้เมื่อกี้ก็สัตว์ก็ตอบได้พวกเราเขินกันหมดแล้วเนี่ย